แล้วก็ผัดเลยค่ะ
สีสวยเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี FC ช่องโดโด้พาเที่ยวที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ครูตั๊กก็จะมีเมนูนำเสนออีกเมนูหนึ่งก็คือครูตั๊กไปเที่ยวมาที่ชัยนาทครูตั๊กอยากจะทานผัดหมี่ซั่วนะคะวันนี้ก็เลยจัดซะหน่อยค่ะหมี่ซั่วนะคะครูตั๊กก็ล้างเรียบร้อยแล้วครูตั๊กก็จะเอาไปลวกนะคะ ลวกให้เรียบร้อยแล้วก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะเครื่องปรุงก็จะมีเนี่ยกระเทียมนะคะ น้ำตาลทรายน้ำซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็จะผัดใส่หมู3ชั้นและไข่ครูตั๊กใส่4ฟอง และเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ผักเนี่ยค่ะก็จะมีผักกวางตุ้งที่มาจากโรงเรียนนะคะแล้วก็กะหล่ำปีครูตั๊กแช่น้ำส้มสายชูอยู่นะคะผักของเราจะกรอบมากนะคะเพราะว่าเราแช่น้ำส้มสายชูล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูไว้นะคะ ก็ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้ค่ะแล้วก็ใส่หมู3ชั้นนะคะหมู3ชั้นแล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็เตรียมที่จะเอาลงไปผัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะก่อนอื่นคุณตั๊กก็จะลวกเส้นนะคะ ลวกเส้นก่อนผัดนะคะ นี่คุณตั๊กล้างก่อนนะล้างน้ำก่อน แล้วก็จะมาน็อกน้ำธรรมดา ลวกน้ำนะคะ ให้เส้นเรามัน นิ่มนะคะ ประมาณ3นาทีก็เอาขึ้นได้แล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ทำเส้น ยกไปยกมาหน่อยนะคะ แล้วก็คุณตั๊กก็จะเอามาเส้นมา น็อกด้วยน้ำ เย็นธรรมดานะคะ ลวกให้สุกเลยแล้วก็เอาไปผัดมันจะง่ายนะคะ คุณตั๊กก็จะเอาเส้นขึ้นนะคะปิดแก๊สแล้วค่ะเพราะว่าประมาณ3นาทีได้นะคะ ไปลวก น็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ ก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำอีก เส้นของเราก็ ลวกด้วยน้ำเปล่านะคะ เส้นเพื่อนๆอาจจะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะถ้าเป็นตรุษจีนเราจะไม่ตัดนะคะ มันจะเป็นสิ่งเป็นสิริมงคลแต่วันนี้เราอาจจะตัดหน่อยเพราะว่าเราทำทานกันเอง แต่ถ้าเป็นเทศกาลอาจจะไม่ตัดนะคะ ผักของเราสดมากนะคะ หมี่ซั่วครูตั๊กก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ผึ่งให้แห้งแล้วก็ให้มัน เย็นๆแล้วค่ะ ค่ะครูตั๊กก็จะเจียวกระเทียมนะคะ ใช้น้ำมันหมูค่ะ
น้ำมันหมูนี่แพร่นะ
ครูตั๊กก็จะเอากระเทียมลงไปนะคะ เพื่อที่จะใส่ เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ หรี่แก๊สนิดนึง ไข่แล้วแต่เราชอบนะคะใส่มากใส่น้อย โอเค จะทำใส่4 ฟอง ไข่เซ็ตตัวนะคะคุณตั๊กชอบไข่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ
นี่ผัดแบบบ้านโดโด้พาเที่ยวนะผัดแบบบ้านเรา
ชอบไข่ชิ้นใหญ่ๆค่ะ หอมเลยค่ะ ไข่ใส่กระเทียมนะคะ
น้ำมันหมูด้วย
ปิดแก๊สแล้วก็ไข่พักไว้ก่อนนะคะ ใส่ไข่เยอะหน่อยที่โดโด้ชอบทาน แล้วเราก็จะใส่น้ำมันเพื่อที่จะผัดพวก หมูนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมค่ะ เราก็จะใส่หมูสามชั้นนะคะ ใครจะใส่เบคอนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ หมูสามชั้นพอดีคำนะคะเพื่อนๆ พอหมูสุกแล้วเราก็จะผัดเห็ดหอมด้วยค่ะ เห็ดหอมให้มันหอมนะคะ เราจะผัดเหมือนผัดผักนะคะ ผัดให้เห็ดหอมมันออกกลิ่นให้หอมเลยนะคะ ให้ปรุงนะคะ พอเห็ดหอมมันได้ที่แล้วนะคะ หมูก็สุกแล้วเราก็จะ ปรุงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลทราย ช้อนหนึ่ง ใส่น้ำมันหอยหน่อย ช้อนหนึ่ง ตามด้วยน้ำมันงา ใส่น้ำมันงานิดนึงนะคะ ครึ่งช้อนให้มันหอมๆตามด้วยใส่ผักลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะผัดผักให้มันสุก เพื่อนๆอาจจะเอาผักไปลวกก็ได้นะแล้วแต่แต่ครูตั๊กชอบเอาผักไปผัดเนี่ยไปผัดมันจะหอมนะคะ
มันได้ความหวาน
จะไปลวกก่อนก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ครูตั๊กว่าเอามาผัดมันจะหอมนะคะ ผักแล้วแต่ว่าชอบนะใส่แครอทก็ได้นะคะ นี่คุณตั๊กใส่กะหล่ำปีกับกวางตุ้งนะคะ แล้วก็มีต้นหอมแล้วขึ้นช่าย ผัดจนผัก สุกนะคะ ก็ชิมรสชาติก่อนแล้วเอาหมี่ลงไปผัดค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ก็สุกเรียบร้อยค่ะ อร่อย อร่อยมาก ผักคุณตั๊กก็เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆคุณตั๊กก็จะใส่หมี่แล้วค่ะ หอมเลยค่ะ หมี่คุณตั๊กนะคะก็จะ ตัดให้มันสั้นหน่อยพี่โดจะได้ทานง่าย แต่ถ้าเป็นเทศกาลตรุษจีนไม่ต้องนะคะ ไม่ <laughs> ต้องตัดเราเอาเคล็ด ว่าเราจะต้อง ใส่นี่เราตัดเราทำผัดทานเองที่บ้านนะคะ ก็ผัดเลยค่ะ
สีสวยเลย
มันก็จะหอมเพราะ หมี่เราก็สุกแล้ว ผัดนิดหน่อยก็ขึ้นได้เลย
หอม หอมน้ำมันงา
ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ แต่บ้านโดโด้พาเที่ยวใส่นะคะ
บางทีบางคนเขาก็ไม่ได้ใส่ไข่ก็แล้วแต่ ไม่ให้คุณประโยชน์
บางคนไม่ใส่หมูสามชั้นใส่แต่ไข่ก็ได้แล้วแต่ชอบ
แต่นี่ที่เราทานจะได้ไข่
คุณตาก็จะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงเพื่อที่จะให้
สีสันเนาะ
สีสันให้พี่โดโดอยากจะทาน <laughs> ซีอิ๊วดำหวานเราก็มีนี่ ไงซีอิ๊วดำหวาน
หมดแล้วซื้อ หลังซื้อมาติดบ้านไว้ ผัดผักให้นิ่มๆหน่อยนะโดโด้จะได้กินผัก
ของครูตั๊กก็สีสันก็เริ่ม สวยงามแล้วนะคะ ไหม้ก้นกระทะน่าจะอร่อยมาก
อืม
หอม
ขูดเอาไปด้วยแล้วกัน ชอบกินเข้มข้น
เสร็จแล้วครูตั๊กก็จะใส่ไข่นะคะสุดท้ายเลยค่ะ และก็นี่ค่ะต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ หอมมากเลยค่ะ
หอมไหมสุดยอด
น่าทานไหม ไข่ชิ้นใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ
โอเค น่ากิน
ก็ได้ว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะผัดหมี่ซั่วคุณตั๊ก ต้นหอม
เน้นผัก
โอเคค่ะ ถอยนะคุณผัดหมี่ซั่วคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ อันนี้ให้พี่โดโด้ ใส่คนละจานคนละจานนะ ผัดหมี่ซั่วคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
โดโด้สวัสดีครับ
พี่โดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับพี่ยัง
พี่โดสวัสดีครับ
ทักทาย FC ยัง
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
คนเก่ง โดจะกินอะไรเนี่ย ผัดอะไรครับ
โตบะ
หมี่ซั่ว
มีตัว
ชอบไหมล่ะ
นะฮะ
ผัดหมี่ซั่วใส่หมูสามชั้นเนาะ
สำคัญนะ
เราทานเลยลูก เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
มื้อเย็นอันแสนง่ายๆแต่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นของครอบครัว โอเคโดกินผัก โดกินผักด้วยนะครับ มาดูของคุณตั๊กดิ
จะเอาเส้นน้อย
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเนาะ
ๆ จะใส่น้ำส้มเพิ่มก็ได้แต่เราไม่ใส่อร่อยแล้ว
แล้วแต่ชอบ บางคนสมัยผมเด็กๆก็พ่อผมชอบใส่กับซอสเปรี้ยว ซอสเปรี้ยวก็ ซอสไก่งวงนะซอสเปรี้ยวของไทยซอสไก่งวง
อร่อยไหมพี่โอ้
ครับ
อร่อยครับ อากาศร้อนๆน้ำยาอุทัย ดีที่สุด
บีดี
ดีไหม พี่โดบางทีเหมือนกับเขาเขี่ยผักนะแต่พอตอนหลัง
คาย
ไม่เป็นไรแล้ว
ก็
ตาม
กินหมด
สาม
เก่งแล้ว
จบ
เก่งครับ
อืม
อร่อยไหม
เนี่ยครับ
นี่ฮะของผม เดี๋ยวพวกเราก็รับประทานต่อกันให้อร่อยนะครับเพื่อนๆบ้านเราผัดแบบนี้
ค่ะ
บ้านใครผัดแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันมั่งนะเผื่อเราจะมาเรียนแบบมั่ง
กลาง
ค่ะเพื่อนๆคะผัดหมี่ซั่วครูตั๊กก็ ครูตั๊กฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมนูครูตั๊กด้วยนะคะเดี๋ยวครูตั๊กก็จะมีเมนูออกมาให้รับชมเอาเมนูง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้านนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามและก็ชมครอบครัวครูตั๊กว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะครูตั๊กก็ดูแล
แต้ม นี่ฮะ
ทั้งครอบครัวทั้งสอนทั้งทำอะไรหลายๆอย่างนะคะก็ค่อยๆพร่ำสอนโดโด้ไปเนาะพี่โดโด้นะใช่ไหม
นะครับ นะครับ
โอเคครับค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ
อืม
จะได้เจอกันจะได้ใกล้ชิดกันจะได้มีระฆังกดรูประฆังด้วยจะได้มีเตือน
เออ ไปดูไป
ว่า คลิปโดโด้พาเที่ยวมาแล้ว 7 โมงเช้าบ่าย 3 เจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
อะไรลูก